อ่ะ วางไว้ก่อนนะโยม ยังไม่ถึง ยัง วางไว้ก่อน ผ้ากฐินนี้พระยังไม่ได้รับ แต่เราถวายแล้ว
วางไว้ก่อน วางไว้แล้ว ถวายแล้ว
เดี๋ยว
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์ สังบริวารนี้เป็นของคุณครูณัชชธร นิธิกุล วงศ์ทวี พร้อมทั้งครอบครัว และนายพระยง วิเทมา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง พร้อมทั้งคุณชาลี พรหมลิ และครอบครัว พร้อมทั้งกฐินสามัคคีของทายกทายิกาชาวบ้านคุกขา และทุกทั่วทิศที่มาในทั้งสี่ทิศ พร้อมประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาในเดือนไตรมาสในอาวาสนี้ และผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลือนลอยมาใน ณ อภากาศ แล้วตกลงมาในที่ประชุมสงฆ์ และจะไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระภิกษุทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำสิ่งกฐินทานกิจตาม